ครับผมว่าจะถ่ายต้นไม้ให้ดูมาหลายต้นหน่อยพอดี โทรศัพท์ เนาะไม่ใช่เรื่องเลยโทรศัพท์เนี่ยมันเขาเก่าแล้วไง ถ่ายแล้วก็ตัดไปตัดมาอยู่นี่แหละนะโอเคต้นนี้ก็ ถามราคาได้นะต้นนี้สอบถามราคาได้ ต้นนี้คงไม่ขายแล้วเพราะว่าลงหลายวันแล้วต้นนี้ก็ ก็ยังจะขายอยู่ ที่ สี่ร้อย ห้าสิบบาทเหมือนเดิมมันแหละ ตัวนี้ก็คงไม่ขายกันแล้วนะ พอพอแล้วปล่อยแล้ว ราคาไหนไม่มีท่านไหนซื้อก็ต้องเลี้ยงไว้แล้วตอนนี้เลี้ยงไว้ก่อนอันนี้ก็ปล่อยแล้วคิตตี้พอแล้วตัวนี้เพราะว่าเก่าแล้วสงสารกันอันนี้ไม้เด็กนะเล็กๆมาถ่ายดูว่าต้นเล็กก็เสียบกิ่งให้ออกดอกได้เช่นกันนะครับมาดูไม้ที่ที่จะขายนะอันนี้จะเป็น ต้นบุษบก อ่าตัวนี้จำชื่อได้อยู่ แล้วตัวนี้ด้วยนะ อันนี้ดอกบานหลายวันนะเลยเป็นแบบนี้นะบานนานมากแล้วตัวนี้ก็บานบานวันนี้นะเพิ่งบานวันนี้อันนี้บานใหม่ ตัวนี้ก็บานใหม่วันนี้นะของเช้าวันนี้ ในจอภาพครับผมชุดนี้สี่ต้นนะครับผมตามจอภาพนี่เลยนะสี่ต้นนี้สามร้อยแปดสิบบาทรวมส่งทุกอย่างนะสามร้อยแปดสิบบาทรับ ไม้สี่ต้นนี้ไปกระถางแปดนิ้วครับผมกระถางแปดนิ้วสี่ร้อยไอ้สามร้อยแปดสิบบาทสี่ต้น อันนี้ก็เกษียณแล้วต้นนี้ อันนี้ก็เกษียณกันแล้วพอแล้ว ก็มาสร้างเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมา อันนี้ผมชอบ ผมต้องการไม้ในสไตล์ บ้านๆนะบ้านๆเลยผมต้องการไม้สไตล์นี้บ้านๆแบบนี้ทำมามันส่วนมากจะได้แบบนี้ออกมานะ ส่วนมากเวลาทำจะได้แบบนี้มาดอกครั้งเดียว เทียบกันดูแต่ว่าผมชอบแบบนี้มากกว่าบ้านๆนะ ตอนนี้หากชอบก็จะเสียไปให้นะตัดกิ่ง จะตัดกิ่งทิ้งอยู่ เป็นไม้เพาะเล็ดหน้าไม้เหล่านี้ ก็นำเสนอสี่ต้นสามร้อยแปดสิบบาทเช้านี้ครับผม มาหาลูกชายผมก่อน ไปเที่ยวทั้งคืนมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่มานี่เดี๋ยวโดนตีได้แผลมากี่แผลวันนี้วันนี้ได้กี่แผลมาลูกฮะ ดูก่อนบาดแผลในตัวมีเยอะไหมโอ้โห โหดไว้ลูกใครมันโหดจังเนี่ยไอ้เปาไอ้เบาไปไหนเปา โอเค ก็ขอบคุณท่านด้วยนะครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ